มีนักเรียนทักมาตั้งใจฟังนะ นักเรียนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครู ห่างหายไปนานเลยค่ะ เพิ่งกลับมาฝึกค่ะ ตุ้มอยากจะทำภาพนี้เพราะว่าที่บ้านบูชาพระพิฆเนศอยู่นะคะ ตุ้มอยากจะบอกกับคุณครูว่าตุ้มไปผ่าตัดหัวใจมาค่ะ เปลี่ยนลิ้นหัวใจ ตอนนี้ได้ลิ้นหัวใจใหม่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะพักผ่อนเยอะหน่อยนะคะ คือนักเรียนคนนี้ปกติเราก็จะคุยกันตลอด นักเรียนก็จะทักหาจะทักคุยเหมือนทักถามนู่นถามนี่ก็คือเราจะทักคุยกันตลอดและทีนี้ช่วงนี้นักเรียนก็หายไปเดือนหนึ่ง มิมก็สังเกตนะไม่ใช่ว่ามิมไม่สังเกตมิมก็สังเกตนักเรียนทุกคนพอตอนที่ส่งการบ้านมาแล้วก็แบบว่าบางคนก็จะส่งรัวๆบางคนก็จะหายไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนักเรียนคนนี้ก็หายไปเลยประมาณเดือนหนึ่งมิมก็คิดอยู่ว่าสงสัยเขาอาจจะฝึกแต่ว่าเหมือนเริ่มฝึกคนจริงหรือเปล่าพอตอนที่เริ่มฝึกคนจริงนักเรียนก็จะไม่ค่อยได้ส่งการบ้านเพราะว่ายุ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโดยทั่วไปนะนักเรียนก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้นักเรียนคนนี้คุณตุ้มอ่ะนะก็หายไปเดือนหนึ่งแล้วก็เพิ่งจะทักมาวันนี้ทักมาบอกมิมว่าเพิ่งจะผ่าตัดลิ้นหัวใจแล้วทีเนี้ยมันทำให้มิมรู้สึกยังไงรู้ป่ะคือแบบขนลุกเลยอะมันทำให้มิมรู้สึกว่าคนเราอะทุกคนอะมันไม่มีความพร้อมอะไรหรอกหลายๆคนจะชอบบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมนั่นยังไม่พร้อมนี่อันนู้นก็ยังไม่พร้อมอันนี้ก็ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอะไรทั้งนั้นน่ะแต่จริงๆอะเชื่อไหมว่าไอ้คำว่าที่เราบอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อมไม่พร้อมอย่างเงี้ยเรา เหมือนพยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองให้ความไม่พร้อมของตัวเองนะถ้าเป็นอย่างนักเรียนมิมที่บอกว่าผ่าตัดหัวใจมาอันเนี้ยมันคือเหตุจริงๆที่ไม่สามารถฝึกได้ที่ไม่สามารถทำได้จริงๆเพราะว่าผ่าตัดมันก็ต้องใช้เวลาพักฟื้นใช่ไหมพอนักเรียนส่งมาแบบนี้นะมิมนึกถึงตัวเองเลยนะบางทีอ่ะเห็นมิมแบบนี้มิมก็จะชอบแบบมีขี้เกียจบ้างอะไรบ้างใช่ไหมมิมก็จะคิดแบบว่าบางทีจะต้อง ทำคลิปสอนหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็มีที่มิมขี้เกียจบ้างอะไรบ้างแล้วทีเนี้ยมิมก็เลยมองย้อนไปดูว่าบางทีอ่ะไอสิ่งที่เราพยายามหาข้ออ้างมันคือมันไม่จริงอ่ะเราแค่อ้างเฉยๆแล้วเราก็พยายามเหมือนอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบว่ามีคนคนนึงบอกกับมิมว่าอยากเป็นช่างสักมากเลยบอกตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วบอกนานแล้วนะอยากจะเป็นช่างสักมากเลยลองฝึกพอลองฝึกได้ประมาณ 2-3 ครั้งก็เลิกฝึกแล้วบอกว่าไม่ว่างเลยแบบไม่สะดวกเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มิมก็เห็นเขาโพสต์ทำนู่นทำนี่ไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเขาก็จะพูดประมาณนี้แหละว่าเขาไม่สะดวกเขาไม่ว่างเขาไม่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่ว่างนะเว้ยแต่แค่เขาหาข้ออ้างให้ความไม่ว่างของตัวเองโดยทั่วไปแล้วอ่ะคนส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นประมาณนี้นะเราลองเช็คกับตัวเองดูว่าไอสิ่งที่เราพูดอ่ะมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าเราแค่อ้างมาเฉยๆอย่างตัวมิมเองอ่ะแบบบางทีพอมิมจะทำคลิปจะทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมิมก็ขี้เกียจเหมือนกันขี้เกียจแบบกูต้องรู้ไปแต่งตัวอีกแล้วต้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็มีความขี้เกียจแล้วเราก็พยายามหาข้ออ้างให้ตัวเองในหัวว่าเอ้ยเดี๋ยวทำอันนู้นก่อนเดี๋ยวทำอันนี้ก่อนยังไม่ทำก็ได้คลิปเดี๋ยวไปทำอันนู้นไปทำอันนี้ทีเนี้ยพอมิมมาเจอแชทนักเรียนแบบเนี้ยมิมจุกเลยนะที่แบบว่านักเรียนไปผ่าตัดหัวใจมา แล้วหลังจากนั้นอ่ะก็ส่งการบ้านมาติดกัน3ภาพอ่ะการสัก3ภาพเนี้ยมิมจำได้เลยภาพเนี้ยที่มิมสอนในคอร์สเรียนอ่ะมิมสักเป็น10 ชั่วโมงแล้วนักเรียนทำ3ภาพเนี่ยคือแบบว่าเยอะอ่ะมันต้องใช้เวลาเยอะมากอ่ะนักเรียนที่แบบว่าเพิ่งไปผ่าตัดหัวใจมาแบบอาจจะเจ็บอาจจะไม่สบายหรืออาจจะเป็นไข้หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมิมก็ไม่เคยผ่าตัดหัวใจใช่ไหมแต่ว่ามิมก็คิดว่าน่าจะหนักอ่ะน่าจะหนักอ่ะแต่นักเรียนไม่มีข้ออ้างในการฝึกลองมองตัวเราเองว่าทุกวันนี้เรากำลังอ้างอะไรอยู่บ้างยิ่งคำพูด ยอดฮิตเลยก็คือว่าไม่มีเวลาลองดูว่าเราไม่มีเวลาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเราแค่อ้างเฉยๆบางทีเราแค่อ้างเฉยๆนะเว้ยมิ้มมาพูดถึงเคสกรณีนักเรียนเนี้ยมันเป็นเพราะว่ามิ้มอยากจะสะท้อนให้ใครหลายๆคนลองมองดูว่าจริงๆแล้วที่เราบอกว่าเราไม่ว่างเราอ้างสารพัดอะไรเงี้ยมันคือเรื่องจริงหรือเปล่าหรือเราแค่อ้างเฉยๆ